ครับ ไปติดตามเรื่องของการจัดการปัญหายาเสพติดกันที่จังหวัดสกลนครครับ จังหวัดสกลนครนะครับเปิดปฏิบัติการ Re X Ray ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยอำเภอเมืองสกลนครนะครับถูกกำหนดให้เป็นพื้นที่เป้าหมายดำเนินการเข้มข้นร่วมกันแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่เพื่อให้ประชาชนมีความสุขครับ ตามที่จังหวัดสกลนครเป็นหนึ่งในสิบจังหวัดนำร่องพื้นที่ต้นแบบในการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดตามข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีตามแนวทางการปฏิบัติงานในในการบูรณาการร่วมกับส่วนราชการในการแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่เพื่อให้ประชาชนมีความสุขที่สุดและในวันนี้นะครับจังหวัดจังหวัดสกลนครเนี่ยได้คิกออฟเปิดปฏิบัติการ Re X Ray ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดครับ
โดยพื้นที่อำเภอเมืองสกลนครค่ะถูกกำหนดให้เป็นพื้นที่เป้าหมายดำเนินการเข้มข้นอันดับแรกหรือพื้นที่ไข่แดงในการขยายโมเดลต้นแบบการแก้ไขปัญหายาเสพติดจากทวัดบุรีโมเดลสู่สกลนครโมเดลซึ่งตำบลที่เป็นพื้นที่เน้นหนักอันดับแรกก็คือที่ตำบลห้วยยางและตำบลพังขว้างดำเนินการตั้งแต่ขั้นตอนการเตรียมการการปฏิบัติการและขั้นตอนส่งต่อความยั่งยืนซึ่งปฏิบัติการ Re X-ray ค่ะก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับการเปิดปฏิบัติการ Re X-ray ครั้งแรกของวันนี้อำเภอเมืองสกลนครได้คัดเลือกบ้านนาคำหมู่ที่สี่เป็นหมู่บ้านเปิดปฏิบัติการเนื่องจากเป็นหมู่บ้านที่อยู่ในเขตพระราชฐานพระตำหนักภูพานราชนิเวศมีประชากรทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสี่ คนมีประชากรที่มีอายุ สิบสองถึงหกสิบห้า ปีทั้งหมด หนึ่งพันหกสิบสอง คนอยู่จริง เก้าร้อยสอง คนค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครนะครับได้กล่าวว่าจังหวัดสกลนครโดยอำเภอเมืองสกลนครได้ถูกกำหนดเป็นพื้นที่เป้าหมายหรือพื้นที่ไข่แดงในการขยายผลโมเดลต้นแบบการแก้ไขปัญหายาเสพติดทวัดบุรีโมเดลของภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นพื้นที่ต้นแบบการดำเนินงานในพื้นที่ให้บรรลุผลสำเร็จครับ